เธอมีน้องสาวที่สวยในอุดมคติเนี่ยมันเป็นยังไงคุณหมอ
จริงๆแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าในอุดมคติสาวๆส่วนใหญ่จะชอบอวบอุ้ม ชมพู แล้วก็กระชับ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 7,999 บาท
7,900
ส่วนใหญ่สาวๆกังวลใจนะคะ แต่ไม่กล้าปรึกษา
ครับ
เพราะไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร ไม่กล้าพูดให้ฟัง แต่เข้ามาปรึกษาหมอกันเยอะ เพราะว่าโอเค รู้แล้วว่าตรงนี้เราเป็นปัญหาเราอยากแก้ไขจะแก้ได้ยังไง
ครับ
เวลาเราตัดเนี่ยเราก็จะตัดเน้นบริเวณที่คล้ำๆออกไปทำให้จุดที่เหลืออยู่เป็นจุดสีชมพู
ครับ
เล็กตะมุตะมิมากขึ้น น่ารักมากขึ้น ดูเด็กลงค่ะที่สำคัญ
ดูเด็กลงที่รักวันนี้แคมเล็กเธอดูสดใสมากเลยนะดูเด็กลงมากเลย
<laughs> มีค่ะ
หรอ
มีคุณแฟนพามาทำ ตรงนี้ถ้าเรามองด้านข้างจะมองเห็นได้ชัดกว่านะคะ บริเวณแคมใหญ่ค่ะ
ครับ
ใช่บริเวณแคมใหญ่เนี่ยหลายๆคนผ่านการคลอดบุตร หรือว่าเวลาผ่านไปไขมันบริเวณนั้นมีการฝ่อลงนะคะทำให้ผิวหนังที่มันเคยนูนเนี่ยสวยมันมีความย่นนะคะ อาจจะทำให้สีดูคล้ำขึ้นด้วย เนินเนี่ยรับซับ เวลาเติมแล้วเนี่ยอวบอุ่มเนี่ยรับซับนะคะ
ช่องคลอดหลวมคือเหตุการณ์นี้
ใช่ค่ะบางคนเนี่ยนำไปสู่ปัญหาแบบมีลมออกทางช่องคลอดด้วย ที่เขาเรียกว่าจิ๋มตด เริ่มต้นนะคะ ถ้าใครไม่อยากผ่าตัดเราใช้เลเซอร์ก่อนได้
รีแพร์โดยไม่ต้องผ่าตัด
ใช่แล้วค่ะ
รีแพร์ไร้เลือด
รีแพร์ไหลเลือดในครั้งแรกเนี่ยกระชับได้ถึง 30-40%
โอ้
เพิ่มความมั่นใจขึ้น แฟนชอบขึ้น มันเหมือนครั้งแรกเลยอ่ะ มันฟิตกระชับเหมือนโดนเปิด
Virgin Virgin
virgin เออ virgin
Virgin
ครั้งแรกรู้สึกแค่ว่ามันแน่นขึ้นเขาเรียกว่ามันรัดดีกว่าแน่นเปี้ย
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับวันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับเราตั้งใจทำคลิปนี้เพื่อการศึกษาทางการแพทย์อย่างจริงใจเลยนะฮะวันนี้มาพบกับเรื่องลึกลับในจุดซ่อนเร้นครับพวกเราเองฮะ KongStory หลังจากทำเรื่องของน้องชายหรือเรื่องของกระจูแล้วนะครับก็ inbox เข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องของน้องสาวใครที่น้องสาวอยากมีความสวยแบบอุดมคตินะครับวันนี้เราจะพูดคุยกันแบบลึกสุดใจเลยนะครับ คุณหมอนุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่แหละฮะคุณหมอนุ่นคุณหมอไกเน่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องจิ๋มมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
<laughs> ใช้คำว่าน้องสาวดีกว่าเนาะพี่ก้อง
อ่ะ งั้นขอเรียนรู้ก่อนคราวที่แล้วผมไปเจอหมอหน่องมาเป็นหมอยูโรเป็นหมอกระจูฮะคุณหมอนุ่นเป็นหมอไกเน่เป็นหมอจิ๋ม
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แต่วันนี้เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า
น้องสาว
อยากจะบอกเพื่อนๆคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราตั้งใจทำ EP นี้จริงๆครับให้เป็นเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุดวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง
ใช่แล้ว น้องสาวค่ะ
ครับ น้องสาวนี้พอเข้าใจไกเน่คืออะไรคุณหมอ
ใช่ gyne นะคะก็เป็นจริงๆเป็นชื่อย่อ ชื่อเต็มๆเนี่ยจะเป็น Obstetric and Gynecologist ก็คือเกี่ยวกับดูแลผดุงครรภ์แล้วก็เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงค่ะ
คือเรื่องราวทั้งหมด ของน้องสาว
ผู้หญิงน้องสาวใช่ค่ะ
ในโครงสร้างของน้องสาวมันจะมีคำศัพท์มากมายในน้องสาวมีคำว่าอะไรบ้างครับ
อ่า ก็จะมีตั้งแต่แคมเล็กแคมใหญ่แล้วก็มีช่องคลอดแล้วก็มีเชิงกรานค่ะ
ไอศัพท์ทางการแพทย์น้องสาวว่าอะไร
น้องสาวจริงๆก็เป็นคำรวมๆมันจะเป็นคำว่าวอลว่าค่ะแต่ว่าคนทั่วไปอาจจะไม่รู้จัก
วาว่า
วอลว่าใช่
อ่ะ น้องสาวคือวาว่า
ค่ะ
แคมเล็ก
แคมเล็กนะคะ labia minora ค่ะแคมใหญ่ labia majora
ครับแคมใหญ่ ช่องคลอด
ช่องคลอดก็คือวาไจน่า
ในความสวยงามทางเชิงอุดมคติอะครับนั่นหมายความว่าเธอมีน้องสาวที่สวยในอุดมคติเนี่ย
อืม อ่า
มันเป็นยังไงคุณหมอ
จริงๆแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันแต่ว่าในอุดมคติสาวๆส่วนใหญ่จะชอบอวบอุ้มชมพูแล้วก็กระชับ
อวบอุ้มชมพูกระชับ
กระชับ
จมูกเธอสวยจังเลยแล้วผู้หญิงอาบน้ำกันอุ้ยของเธออุ้มสวยจังเลย
ใช่
อย่างนั้นเลยเหรอ
ดูอย่างนี้เลยใช่ค่ะแบบชมพูจังเลยอะไรอย่างเงี้ยสีสวย
เขาให้ใครดูกันคุณหมอ
<laughs> เขาดูกันเองนี่แหละค่ะ
เหรอ
ก็แบบบางทีก็แบบคุณแฟนอะไรอย่างเงี้ยใช่คุณแฟนก็จะเห็นแล้วก็ชอบพวกนี้เราคิดว่าเป็นจุดซ่อนเร้นแต่จริงๆแล้วมันมีผลต่อความมั่นใจ
อ๋อ คุณหมออันนี้คือเทคโนโลยีที่มีอยู่จริง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะใช่ค่ะ
ครับถ้าเพื่อนๆถ้าคุณผู้ชมของเราไม่ได้อวบอูมไม่ได้ชมพูกระจ่างใสไม่ได้กระชับทางการแพทย์ช่วยอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
เริ่มต้นก็คือได้ตั้งแต่การเติมไขมันผ่าตัดตกแต่งแล้วก็มีการใช้เลเซอร์ด้วย
เอาสวยงามก่อนจากที่ไม่ชมพูทำให้ชมพูได้ไหม
เราต้องดูก่อนว่าตำแหน่งที่ไม่ชมพูคือตรงไหนโดยส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณขอบขอบของแคมเล็กนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็จะแก้ไขโดยการผ่าตัดตกแต่ง labia ที่เขาเรียกว่า labiaplasty เวลาเราตัดเนี่ยเราก็จะตัดเน้นบริเวณที่คล้ำๆออกไป ทำให้จุดที่เหลืออยู่เป็นจุดสีชมพู
ครับ
ก็จะดูสวย
มีเลือดไหม
มีเลือดออกแต่น้อยมากๆเป็นผ่าตัดไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหม
เพราะระหว่างทำเนี่ยคนไข้หลับตลอดค่ะ
กี่บาท
เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 7,999 บาท
7,900
ใช่ค่ะ เริ่มต้นนะคะ
ครับหนักสุดนี่กี่บาท
หนักสุดได้ถึง 25,000 บาท ใช่ค่ะ
สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงกับแคมเล็กของเราหลังจากผ่าตัดตกแต่งแล้วคืออะไรครับ
ค่ะ ก็จะมีความเล็กตะมุตะมิมากขึ้น แล้วก็ไม่มีการดึงรั้งให้เจ็บนะคะ
<laughs>
สีชมพูดีขึ้น น่ารักมากขึ้น ดูเด็กลงค่ะที่สำคัญ
ดูเด็กลง
ใช่ค่ะ
ที่รักวันนี้แคมเล็กเธอดูสดใสมากเลยนะดูเด็กลงมากเลย
<laughs> มีค่ะ
หรอ
มีคุณแฟนพามาทำจริงๆสาวๆหลายคนไม่ได้สังเกตแต่ว่าเวลาที่ออกกำลังกายบางคนมีการดึงรั้งบริเวณแคมเล็กถ้ามีการยื่นมากเจ็บค่ะบางคนทำให้มีการติดเชื้อบ่อยบริเวณนั้นด้วยแล้วก็บางทีใส่เสื้อผ้าเช่นบิกินี่ใส่ชุดที่รัดรูปแล้วมันเกิดการปลิ้นมองเห็นไม่สวยงามไม่มั่นใจค่ะ
พยายามจะนึกภาพตามกับคุณหมอ แต่นึกไม่ออก
หลังจากนี้พี่ก็ต้องไปสังเกตแน่เลย <laughs> ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้ผมจะสังเกต และคุณหมอเข้ามาผ่าตัดมันจะเป็นยังไงออกกลับไปครับ
มันก็จะมีความเรียบร้อยมากขึ้น ตรงที่ยื่นไม่เท่ากันก็จะมีความเท่ากัน แล้วก็ซ่อนเข้าไปในตัวแคมใหญ่มากขึ้นจะเรียบสวยไม่ยื่นค่ะ
ฮะ
แล้วก็สีชมพูด้วย
กระจ่างใส
ใช่ค่ะกระจ่างใส
อ่ะ นี่คือเรื่องของแคมเล็กอ่ะหลังจากแคมเล็กไปแล้วมีอะไรครับ
แคมเล็ก ใช่ค่ะ อวบอุ้ม
อวบอุ้ม
ก็จะเป็นเรื่องของการเติมไขมันนะคะ บริเวณแคมใหญ่นะคะ ก็คือทำให้น้องสาวของเราเนี่ยเต่งตึง ผิวหนังเนี่ยก็จะมีความเต่งตึงแล้วดูไม่เหี่ยวย่น ส่วนใหญ่สีก็จะดีขึ้นด้วยค่ะทำให้สีที่คล้ำมากๆเนี่ยเม็ดสีลดลงด้วยตรงนี้ถ้าเรามองด้านข้างจะมองเห็นได้ชัดกว่านะคะ
ครับ ครับ
บริเวณแคมใหญ่ค่ะ
ครับ
ใช่บริเวณแคมใหญ่เนี่ยหลายๆคนผ่านการคลอดบุตร หรือว่าเวลาผ่านไปไขมันบริเวณนั้นมีการฝ่อลงนะคะทำให้ผิวหนังที่มันเคยนูนเนี่ยสวยมันมีความย่นนะคะอาจจะทำให้สีดูคล้ำขึ้นด้วย
เออ
การที่เราทำให้อวบอูมมากขึ้นทำให้ตัวริ้วรอยลดลง มีความเต่งตึงมากขึ้น
ครับ
ดูเด็กลงใช่ดูเด็กลงใช่คือบางทีดูแค่จุดซ่อนเร้นเรารู้สึกเด็กได้เลย
อ๋อดูเด็กลง มีผลต่อเวลามีเซ็ก กับคู่รักไหม
ใช่จริงๆถ้ามันมี เนื้อสัมผัสที่เป็นธรรมชาติค่ะก็จะทำให้ feeling ดีขึ้น
อ๋อ
มีความนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อายุเยอะอาจจะหายไป
ใช่ค่ะหรือคลอดบุตรมาก่อนอะไรเงี้ยใช่
หรือว่า คลอดบุตรอาจจะหายไปหรือว่าทางสรีระเรามีน้อยไป
ที่แนะนำก็จะเป็นการเติมไขมันโดยเราใช้ไขมันบริเวณต้นขานะคะหรือว่าหน้าท้องก็ได้มาเติมบริเวณแคมใหญ่จะทำให้มีความนูนมากขึ้นแล้วก็เนื้อสัมผัสเป็นธรรมชาติเพราะมีความนิ่มที่เหมือนไขมันธรรมชาติ
ครับเอาไขมันของเรา
แล้วก็ปั่นนะคะเลือกเฉพาะไขมันที่ดีค่ะแล้วก็เติมเข้าไปบริเวณแคมใหญ่ใช่นอกจากด้านข้างแล้วก็เติมเนินได้ด้วยเนินเนี่ยรับซับเวลาเติมแล้วเนี่ยอวบอูมเนี่ยรับซับนะคะ
ครับ อันนี้เนินบน
ค่ะเนินบนแล้วก็เนินข้างๆเนินข้างเนี่ยจริงๆเวลาใส่ชุดว่ายน้ำก็เห็นเวลายืนหน้าตรงเนี่ยจะมองเห็นว่ามันมีความหย่อนลงมาเป็นไงถ้าเกิดว่ามันแบนหรือว่าชุดว่ายน้ำแบบมันดูย่นนะคะจะไม่สวย
และเนินข้างนี่เพื่ออะไร อ๋อ
ใช่สังเกตไหมคะเวลาใส่บิกินี่ถ้ามันตึงๆจะสวยกว่าออกไปเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความเต่งตึงแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการแต่งตัว
โอเคฉีดกี่ซีซี
ก็เริ่มต้นนะคะได้ตั้งแต่ 30 ซีซีไปจนถึง 60 ซีซีได้เลยใช่
โอ้โห คุยกับหมอหน่องกระจูผู้ชายเขา15 ซีซีเองอะ
ค่ะอันนี้
อันนี้ 30เลยเหรอ
ใช่แอเรียกว้างกว่า
อ๋อกว้างกว่าอ่ะโอเคแล้วใช้ไขมันในตัวเราเกิดบอกว่าเราไขมันน้อยอย่างอื่นได้ไหมใช้
ค่ะ จริงๆสามารถใช้ฟิลเลอร์ได้แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นหมอไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าโดยตัวเนื้อสัมผัสอาจจะไม่เหมือนไขมันของเราแล้วก็มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนได้เยอะกว่า
ครับใช้เวลาทำนานขนาดไหนครับ
เติมไขมันเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวแล้วปั่นไขมัน
ชั่วโมงเดียวรวมก็คือรวมทั้งปั่นทั้งนำไขมันออกมาค่ะ
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ 25,000 บาท
25,000 บาทหลังจากฉีดแล้ว
ค่ะ
ใช้งานภายในกี่วัน
แนะนำว่าให้งดก่อนนะคะอย่างน้อย6สัปดาห์
อ๋อหมายถึงใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้6 สัปดาห์เหรอ
จริงๆใส่ชุดได้ปกติแต่งดกิจกรรมนะคะที่มีการกระแทก
อ๋อ อ๋อ
เช่นขี่ม้า
อ๋อหลังจากผมคุยกับคุณหมอเนี่ยนะแต่ก่อนผมไปทะเลอะสังเกตนอกจากสังเกตหน้าอกเนี่ยเราต้องสังเกตของเป้าเลยนะเนี่ยว่าคนนี้เขาอวบอุ้มหรือเปล่า
ค่ะ ใช่จริงๆตรงนี้เป็นจุดดึงความสนใจที่เราไม่รู้ตัวค่ะว่าจริงๆเราสังเกตอยู่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงภูมิใจนะคะตรงนี้ใช่ถ้าเกิดว่าอวบอูมเนี่ยเขาจะแบบภาคภูมิใจ
นะครับและ เขา เหรอ ขอย้ำกันอีกทีนะครับอันนี้รับบทบาทหน้าที่พิธีกรครับ <laughs> พิธีกรก็คือถามแทนผู้ชมทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆอย่าว่าอะไรนะครับภรรยาก็อย่าเข้าใจผิดเราทำสิ่งนี้เพราะว่าเราทำเพื่อคุณผู้ชม
<laughs> ใช่ค่ะเพื่อความรู้ทางการแพทย์
คนเราทำเพื่อ ใช่ความรู้ทางแพทย์และมนุษยชาติ
<laughs> ค่ะ
หลังจากแคมเล็กแล้ว
ค่ะ
แคมใหญ่แล้ว
ใช่แล้ว
ครับต่อไปคือเรื่องของ
ช่องคลอดค่ะ ตรงนี้จะเป็นแคมใหญ่ใช่ไหมคะ ตรงกลางจะเป็นแคมเล็กที่อยู่รอบๆ แล้วก็บริเวณระหว่างแคมเล็กทั้งสองก็จะมีช่องช่องหนึ่ง เวลาผู้หญิงมีประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาทางนี้ก็คือบริเวณช่องคลอดที่อยู่ระหว่างแคมเล็ก
อ๋อ อ่ะปัญหาที่เจอคืออะไรครับ
ปัญหาที่เจอก็คือถ้าคนที่อาจจะเคยมีน้ำหนักที่เยอะมาก่อนมากๆ มีความดันในช่องท้องเยอะนะคะ หรือว่าเคยคลอดบุตรทางช่องคลอดมาก่อนเนี่ย มักจะมีลักษณะช่องคลอดที่หลวม ไม่กระชับ
ครับ
ทำให้พอเวลาผ่านไปเนี่ย เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกลดลงทั้งตัวคนไข้เองแล้วก็คุณแฟนด้วย
ช่องคลอดหลวมคือเหตุการณ์นี้งั้นคำนี้ที่เขาใช้กันบ่อยๆเคยดูในละครรีแพร์
ใช่ค่ะ รีแพร์
รีแพร์คืออะไรคุณหมอ
เป็นคำที่รู้จักแพร่หลายรีแพร์ก็คือเป็นการผ่าตัดนะคะ
ครับ
ตกแต่งบริเวณช่องคลอดเพื่อให้มีความกระชับมากขึ้น โดยการที่คร่าวๆคือเราจะมีการตัดเนื้อส่วนเกินบริเวณช่องคลอดออก แล้วก็เย็บเข้าไปเพื่อให้แน่นมากขึ้น เพราะว่าช่องคลอดจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนท่อค่ะเป็นเหมือนท่อที่ต่อเข้าไปบริเวณในช่องท้องของเรา
ครับ อ่ะผมเป็นท่อให้
เป็นท่อนะคะทีนี้พอเป็นท่อเนี่ยเราก็จะตัดเนื้อบางส่วนออก
เป็นท่อ
แล้วก็ดึงให้เข้ามาเย็บตัวเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเล็กลง ใช่
ครับ จริงๆเนี่ยครับไอ้ช่องคลอดเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางความหนามันประมาณขนาดไหนคุณหมอ
เราไม่สามารถบอกเส้นผ่าศูนย์กลางแน่นอนได้เพราะมันจะมีความยืดหยุ่น แต่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะดูตามไซส์มาตรฐานของชายเอเชียอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราทำ
ครับ แล้ว มันทำมาจากอะไรครับทำไมมันถึงแบบว่ามันถึงเล็กถึงใหญ่ได้
ค่ะ ตรงบริเวณรอบๆตรงบริเวณรอบๆเป็นคอลลาเจนนะคะ
ครับ
ประกอบไปด้วยส่วนประกอบสำคัญก็เป็นเนื้อเยื่อพวกคอลลาเจนทำให้มันมีความยืดหยุ่น เพราะว่าทำไมต้องยืดหยุ่นได้เยอะ เวลาเราคลอดบุตรเนี่ยอย่างทารกตัวใหญ่
ครับ
ก็ต้องทำให้ขยายได้เยอะ มันจะมีการหดตัวกลับค่ะ แต่ว่าความสามารถในการหดตัวกลับแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
งั้นพูดงี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเป็นรายการ
ใช่ ทางการแพทย์
ทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ช่องคลอดก็หมายความว่าให้ลูกคลอดออกมาก็ได้
ใช่
ซึ่งอาจจะคลอดสัก3คน4คนก็ว่ากันไปหรือจะใช้คือทางเพศสัมพันธ์ก็ได้ถ้ามันหลวมมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ใช่ค่ะค่ะ ถ้ามันหลวมมันก็จะทำให้ความรู้สึกในการมีเพศสัมพันธ์ลดลงค่ะ แล้วบางคนเนี่ยนำไปสู่ปัญหาแบบมีลมออกทางช่องคลอดด้วย
ครับ
ที่เขาเรียกว่าจิ๋มตด
<laughs>
ก็คือเวลาเดินไปหรือบางคนเดินออกกำลังกายหรือบางทีฉีกขาเยอะๆ เช่นแบบเล่นเรียนพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะลมก็จะปุ๋งออกมา
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้มาจากก้นมาจากช่องคลอดเพราะว่าความยืดหยุ่นไม่ดีค่ะใช่
อ่า อ๋อ อ๋อ
บางทีมันมีโพรงอากาศอยู่ข้างใน
น้องสาวไม่กระชับแก้ไขได้โดยไงคุณหมอ
เริ่มต้นนะคะ ถ้าใครไม่อยากผ่าตัดเราใช้เลเซอร์ก่อนได้ ตัวนี้มีชื่อว่า V-Fit Laser ค่ะ
งั้นผมขอเรียกมันว่า รีแพร์โดยไม่ต้องผ่าตัด
ใช่แล้วค่ะ
รีแพร์ไร้เลือด
รีแพร์ไหลเลือด ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีตัวแท่งตรงบริเวณนี้นะคะ ที่สามารถสอดเข้าไปในช่องคลอดของเรา ตรงนี้จะเป็นช่องคลอดที่ต่อกับมดลูกนะคะ
ครับ
ตรงช่องคลอดเนี่ยแล้วเวลายิงเนี่ยพลังงานจะออกมา 360 องศาเลย
ครับ
ทำให้เวลายิงเราไม่ต้องหมุนเครื่อง ไม่เกิดความระคายเคือง แล้วก็ยิงเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ทั่วกับบริเวณช่องคลอดเลยค่ะ แล้วก็กระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนใหม่ กระตุ้นให้ความชุ่มชื้นดีขึ้น ความกระชับดีขึ้นด้วยค่ะ เพราะมันมีการสร้างคอลลาเจนใหม่ ทีนี้บริเวณนี้เนื้อเยื่อมันก็จะมีการผลิตพวกสารคัดหลั่งได้ดีขึ้นความชุ่มชื้นดีขึ้นด้วย
ครับ
แล้วก็บางคนมีปัญหาปัสสาวะเล็ดก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน ปัสสาวะเล็ดมีหลายประเภท แต่ที่พบบ่อยก็คือจะเป็นปัสสาวะเล็ดที่เวลาไอจามแล้วกั้นปัสสาวะไม่อยู่ใช่
ฮะ
ซึ่งพวกนี้เกิดปัญหาได้ทั้งจากบริเวณหูรูดมันหลวมก็ได้ หูรูดที่แบบท่อปัสสาวะอะค่ะ
ครับ
หรือว่าบางคนมีกล้ามเนื้อเชิงกรานหย่อน จากการคลอดบุตร จากการมีความดันในช่องท้องเรื้อรังเช่นคนอ้วน
ครับ
ไอบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอมันหย่อนลงมาไม่มีตัวรั้งไว้ เวลาไอจามเนี่ยปัสสาวะก็เล็ดออกมาด้วย จริงๆเป็นปัญหาที่พบเยอะมาก
ปัญหาปัสสาวะเล็ดในหมู่สาวๆและจากที่หลวมอยู่กระชับขึ้นเลยไหม
เล็ดค่ะ ใช่ค่ะ กระชับขึ้นค่ะ ในครั้งแรกเนี่ยกระชับได้ถึง 30-40%
โอ้ อ๋อ
รู้สึกได้เลยตั้งแต่ครั้งแรก
กี่บาทครับ
เริ่มต้นที่ 15,000 บาทต่อครั้ง
ครับ
ค่ะ
15,000 บาทต่อครั้ง
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเห็นผล 30%
ใช่แล้วค่ะ
ผมอ่านหนังสือมาอีกแล้ว
ศึกษามาเยอะ
ที่เขาบอกว่าน้องสาวตอดเนี่ยมันคืออะไรคุณหมอ
น้องสาวตอด ตรงนี้เป็นจุดประสงค์ของสาวๆหลายคน
คืออะไรครับ
มันก็คือการที่พอถึงจุดออร์กาซึมนะคะแล้วทำให้ตัวช่องคลอดเรามีการหดตัวถี่ๆนะคะ
เออ เออ ครับ
ตัวนี้จะทำให้ความรู้สึกของทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายขณะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้น
ครับ
ค่ะ ซึ่งพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความกระชับด้วย ถ้ามันไม่กระชับเนี่ย
ครับ
การที่จะทำให้ถึงจุดออร์กาซึมเนี่ยก็อาจจะยากขึ้น คือนอกจากคนที่มีปัญหาไม่เยอะแล้ว บางคนหย่อนเยอะมากๆเราก็ต้องใช้การพยุงกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆ
ครับ เออ
จะเห็นว่าตรงนี้เป็นเชิงกรานใช่ไหมคะ มันจะมีกล้ามเนื้อที่พยุงอยู่รอบๆช่องคลอดที่ดึงช่องคลอดขึ้นนะคะ
ครับ
เราต้องทำการออกกำลังกายเขาด้วย
ครับ
ออกกำลังกายด้วยตัวนี้ค่ะ ตัว Emsella เป็นเก้าอี้มหัศจรรย์
มันคืออะไรครับคุณหมอ
ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้ที่สามารถส่งคลื่นนะคะ เข้าไปบริเวณกล้ามเนื้อเชิงกรานได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบมีการถอดเสื้อผ้าหรือว่ามีติดตัวนำประจุอะไรเลย คือไปนั่งเฉยๆแล้วเขาก็ส่งคลื่นขึ้นไปเหมือนเราออกกำลังกายเป็นหมื่นครั้งเลยค่ะ
ครับ
บริเวณเชิงกราน
ครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยในการพยุงทั้งช่องคลอด มดลูกขึ้นไป ทำให้ปัสสาวะเล็ดดีขึ้น ความแน่นกระชับช่องคลอดดีขึ้น
ตอนนี้มีแบบว่าใช้ เลเซอร์แล้วใช้เก้าอี้แล้ว
เลเซอร์เก้าอี้กระชับแล้ว
ผ่าตัดรีแพร์
ถ้าเกิดว่ามีคนที่มีปัญหาเยอะหลวมมากๆเลยใช้ตัวเครื่องก็ไม่ได้อยากให้แน่นกระชับก็คือเราจะให้ผ่าตัดรีแพร์เริ่มต้นอยู่ที่ 45,000 บาท ก็จะเป็นการตัดแต่งบริเวณช่องคลอดตัดเนื้อเยื่อส่วนเกินออกไปแล้วก็ทำให้ตัวเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กลงก็คือส่วนใหญ่จะมีปัญหาเนี่ยที่พบบ่อยที่สังเกตได้ด้วยตัวเองคือมีลมนะคะบางคนมีลมเยอะเวลามีเพศสัมพันธ์รู้สึกลดลงหรือไม่รู้สึกเลยหรือบางคนเนี่ยมีปัญหาปัสสาวะเล็ดร่วมด้วยเวลาออกไปเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความแน่นกระชับมากขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ
ครับ อ๋อเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะเพราะว่าหลับ
ทั้งหมดนี้นะฮะเริ่มต้นตั้งแต่ step แรกเลย
เลเบีย
เลเบียคือแคมเล็ก
ตกแต่งแคมเล็กเติมไขมันแคมใหญ่
อวบอูม ความใหญ่ความกระชับ
รีแพร์ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า combo set ยกชุดเลยเนี่ยต้องทำบ้างคุณหมอกี่บาท
ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทขึ้นไป
ครับ
ค่ะโดยประมาณก็จะมีแล้วแต่โปรโมชั่นแพ็กเกจ
อัน และจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สาวๆกังวลใจไหมหรือเป็นสิ่งที่หนุ่มๆเขากังวลใจ
ส่วนใหญ่สาวๆกังวลใจนะคะแต่ไม่กล้าปรึกษาเพราะไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครไม่กล้าพูดให้ฟังแต่เข้ามาปรึกษาหมอกันเยอะเพราะว่าโอเครู้แล้วว่าตรงนี้เราเป็นปัญหาเราอยากแก้ไขจะแก้ได้ยังไง
ครับ ครับเรื่องนี้ที่เราคุยเป็นเรื่องที่เราคุยเป็นปกติป่ะ
ปกติค่ะจริงๆมีลึกกว่านี้ด้วยค่ะ
อ๋อ ลึกกว่านี้เช่นอะไรครับคุณหมอ
<laughs>
ที่อยากรู้ที่เขาปรึกษากันลึกกว่านี้เช่นอะไรครับคุณหมอ
ลึกกว่านี้เช่นเขาก็จะบอกว่าทำยังไงก็ไม่เสร็จหรือว่าบางทีเนี่ยแฟนไซส์เล็กเราจะแก้ยังไงอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ๋อก็ถ้าเขาไม่ไปเพิ่มไซส์เราก็มาลด
รีแพร์ใช่แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าอาจจะถ้าเล็กเกินไปก็ต้องแนะนำให้ไปเจอพี่ชายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
รีบ อ๋อเสร็จยากก็ทำได้
เสร็จยากใช่ก็ต้องสอบถามปัญหาด้วยว่าคนไข้เสร็จยากจากมันกระตุ้นไม่ถูกจุดไหมหรือบางคนเนี่ยบริเวณปุ่มกระสันมีการปกปิดเนื้อเยื่อมันปิดเยอะเราก็ต้องตกแต่งเลเบียเพื่อที่จะทำให้บริเวณนั้นเปิดมากขึ้นกระตุ้นง่ายขึ้น
อ๋อ
เสียวง่ายขึ้นมันก็จะมีรายละเอียดในเรื่องการผ่าตัดตกแต่งหมวกตรงเนื้อเยื่อบริเวณปุ่มกระสันเพิ่มด้วย
นี่คือเรื่องราวทางความรู้
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะ
น้องสาวค่ะ
แต่ คุยกันเองไม่เท่าไหร่มีคนที่เคยทำมาแล้วเดี๋ยวจะคุณหมอจะพาไปคุยด้วย
ได้เลย
และเพื่อความสมบูรณ์นะฮะของภาพยนตร์และสารคดีของเราในวันนี้นะฮะเรามีผู้
ค่ะ ผู้ใช้จริงเนาะ
ใช้จริงทำจริงครับ
ผู้ทำจริงใช่ค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
น้องแพท
ใช่
และน้องเบส
ใช่ครับน้องเบส
ครับซึ่งผ่านมือหมอมาแล้ว
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นของน้องแพทนะคะที่ทำ V-Fit Laser ไปค่ะ
ส่วนน้องเบสก็
เป็น up size เพิ่มขนาดครับผม
ผ่านหมอหน่องมาแล้ว
up มา4-5 เดือนละมันใหญ่ขึ้นจริงแล้วก็แบบว่าฟินขึ้นจริง
มันใหญ่ขึ้นขนาดไหน
56เป็น58ประมาณนี้ครับผม
56เป็น 58 1 ใน
ประมาณ2 ไซส์
4ได้ไหมเป็นไงบ้าง
จุกค่ะบอกเลยว่าจุก จุก
เวลามันใหญ่ขึ้นแล้วมันจะเสียวไหม
เวลามันใหญ่ขึ้นเวลาเราใช้งานจริงอ่ะมันจะรู้สึกมากขึ้นเสียดสีมากขึ้นมันก็เสียวมากขึ้น
เอ้าเหรอผมนึกว่ามันจะมีน้ำอยู่รอบๆแล้วมันทำให้ความเสียวลดลง
ไม่ไม่ไม่มันเสียวมากขึ้นครับผม
เสียวขึ้น
มันใหญ่ขึ้นมันก็มันถูมากขึ้นอ่ะ
อ๋อเพิ่มผิวสัม ผัด
ใช่เพิ่มผิวสัมผัส
เหมือนยางเปลี่ยนขอบยางอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วเสร็จเร็วขึ้นมาวะ
เสร็จไม่ได้เร็วขึ้นเพราะว่าทำ shock wave ด้วย
โอ้โห
อ่า
ทำครบวงจร
ผม
full
เลย
บอกดอนอ่ะแต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหมอ
option น้องสาว <laughs> หมอ
น้องแพทมาทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ของน้องแพทจะเป็น V-Fit Laser ค่ะ ก็คือทำเพื่อที่จะรับกับของคุณแฟนนะคะ ก็คือทำให้มีความกระชับมากขึ้น แล้วก็ทำให้ความชุ่มชื้นดีขึ้นด้วย
สาเหตุที่มาทำก็คือมันมีลมมีอะไรอย่างเงี้ยท่วงท่าที่เราทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เวลาใช้งานจริงแล้วแบบมีลมออกมาบ้าง
เออ
เพิ่มความมั่นใจไหม
เพิ่มความมั่นใจขึ้นแฟนชอบขึ้นมันเหมือนครั้งแรกเลยอ่ะมันเหมือนครั้งแรกของเราเลยค่ะมันฟิตกระชับเหมือนโดนเปิด
Virgin
เวอร์จินเออ virgin
Virgin
ครั้งแรก
ก็ตัว V-Fit Laser ค่ะ ก็เป็นการใช้ Fractional CO2 Laser นะคะ ในการกระตุ้นคอลลาเจนบริเวณช่องคลอด ทำให้มีการสร้างใหม่ ความกระชับก็จะดีขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้น
ครับ
ทำครั้งแรกคือเห็นผลเลยค่ะ
เออ
ทำไปแค่ครั้งเดียวก็คือฟิตเลยพูดตรงๆฟิตเลยเหมือนว่าน้องเราอ่ะมันมีความฉ่ำน้ำขึ้น
เออ
รู้สึกเขาว่ามันแน่นขึ้น
เออ
มันจะแน่นขึ้น
มันแน่นขึ้นมันแบบว่ามันเรียกว่ามันรัดดีกว่า
มันรัด
มันรัดแกน คือส่วนตัวของเบสอะ up size มาส่วนของแพทก็ทำให้มันฟิตขึ้น
อืม
มันก็แบบว่า
โอ้โห
แน่นแน่นแบบ
เข้ากัน
แน่นขึ้น
คู่ผสมผสาน
โอ้ยแน่นเปี้ย
ลง อันนี้อาจจะว่าเราทำเพื่อความส่วนตัวของเราเองใช่ไหมครับอันนี้ของเราคือแล้วตัวเราเองผู้หญิงอะเวลามันกระชับขึ้นอะตัวเรารู้สึกขึ้นด้วยไหม
ใช่ค่ะ รู้สึกค่ะความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นมันไม่ต้องขมิบอะไรมากขึ้นอ่ะ
การขมิบช่องคลอดจะช่วยให้ตัวช่องคลอดมันแน่นขึ้น
อ๋อ
ใช่ ก็อาจจะทำให้เพิ่มความรู้สึกทางการมีเพศสัมพันธ์
ใช่
อ๋อเป็น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขมิบไม่ต้องขมิบอะไรมาก
ไอติก
ค่ะ
โปรดย้ำกันอีกครั้งนะครับเราตั้งใจทำ EP นี้มาเพื่อสารคดีทางการแพทย์ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครเยอะหรอกครับที่บอกว่าถามกันตรงๆแบบนี้ <laughs> แล้วก็มาเล่ากันให้ฟังแบบนี้ฮะหลายคนอาจจะยังอายอยู่หลายคนอาจจะรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดและเป็นบอกสิ่งที่เราบอกว่าหวงแหนมากที่สุดแต่ยังไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะปรึกษาและไม่กล้าที่จะทำครับในฐานะที่ทำมาแล้วทั้งคู่โปรดให้การศึกษานี้แก่เพื่อนๆเราด้วยครับ
การดูแลน้องสาวเนี่ยไม่ควรอายและไม่ควรละเลยเป็นสิ่งสำคัญมากไม่ดูแลตอนเนี้ยมันอาจจะมีผลระยะยาวก็ได้
และมีผลต่อความมั่นใจของเราไหมครับ
ใช่ทำให้มั่นใจขึ้นทำให้กระชับรักมากขึ้นแฟนรักแฟนหลงมากขึ้นอืม
ครับ เขาคิดเองคนเดียวเปล่าช่วย confirm เขาหน่อย
เออ confirm หน่อยดิ
ฮะ
Confirm ก็คือมันเวลาใช้งานอ่ะมันก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆ
อืม
ส่วนเรื่องสำหรับผู้ชายการ up size การอะไรพวกเนี้ยจริงๆก็ควรจะให้ความสำคัญด้วยเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตคู่
และนี่คือมุมมองจากผู้ที่ใช้จริงทำจริงนะครับจากคุณหมอครับขอความมั่นใจหนะครับว่าเรื่องพวกนี้มันสามารถที่จะพูดคุยกันได้มันปลอดภัยเพราะมันเป็นเรื่องของจุดซ่อนเร้นมากๆเลยคุณหมอ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันเป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ในแต่ละคนที่ไม่กล้าพูด แล้วบางครั้งไปแก้ปัญหาด้วยวิธีผิดๆเนาะอาจจะไม่ปลอดภัยด้วย แนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในที่ที่ได้มาตรฐานเพื่อทำการรักษาที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ครับ ครับแล้ววันนี้ฮะคือเรื่องราวของน้องสาวนะฮะเป็นสิ่งที่เราจะพูดคุยอย่างเปิดเผยที่สุด
ใช่
ถ้าพูดไปแล้วมันกระทบกระเทือนจิตใจหรือใครบางคนก็ต้องขออภัยนะตรงนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ และเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด และบางครั้งเราพูดถึงมันน้อยที่สุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะครับ เรามีหน้าที่นำเสนอกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในเมืองไทยกับโรงพยาบาล Masterpiece ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช้ทุกวัน
ใช่
วันละกี่ครั้ง
อุ้ย
สองสาม
ครั้งละกี่นาที
ประมาณ30 นาที
30 อ่าใช่
30นาทีต่อครั้ง
ครับ ครั้งละกี่ท่า
อืม
อุ้ย
อุ้ย
พูดได้เหรอครับ
เออ
โอ้โห
อะไร
มันแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะสิมันท่ายากท่าง่ายบ้างแล้วแต่
เหรอ ท่าไหนที่เป็นท่าถนัด
โอ้โห
เหมือนโดนเปิด
เวอร์จินเวอร์จิน
อืมเวอร์จิน
เวอร์จินเออเวอร์จิน
ครั้งแรก
ค่ะ
ย้อนเวลากลับไปนานขนาดไหน
อ่า
ไอเหตุวันนั้นอะ
14
โอ้โห
ตอนนั้นฝนตกด้วยจำได้
14อีกครั้ง
เหรอ
<laughs>